สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มาทำคอนเทนต์เสี่ยงตายนะครับผมเขาด่าผมกันทั้งประเทศแล้วเขาขายของกันไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอะ เอาชิ้นงานส่งตัวอย่างของเขานะครับเอามาให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบนะครับให้ลูกค้าได้เห็นว่าหลังจากซื้อไปแล้ววันแรกที่สวยหลังจากนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วมันดียังไงมันเสียยังไงนะครับข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงแต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอบพระคุณลูกค้าจริงๆนะครับสำหรับออเดอร์เหล่านี้นะครับที่สั่งเข้ามาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ แสดงความจริงใจนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าในรูปแบบการแนะนำนะครับของผมให้ลูกค้าได้เห็นนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับมาเริ่มต้นด้วยที่ฝาถังน้ำมัน แบบ ทำสีโครเมียมนะครับชี้แจงก่อนนะครับงานโครเมียมในประเทศไทยทั้งหมดนะครับไม่ใช่การชุบโครเมียมแบบสมัยก่อนแล้วนะครับเป็นการทำสีโครเมียม นะครับ ข้อดีคือสวยครับเงาในวันแรกๆหลังจากนั้นสิ่งที่จะได้ตามมาคืออะไรแบบนี้ครับเห็นไหมครับลูกค้าไปดูใกล้ๆแล้วตรงนี้ที่เห็นเป็นจุดแดงๆตรงนี้ลูกค้าบางคนก็สงสัยว่ามันคือจุดอะไรทำไมต้องมีจุดแดงๆไม่ใช่นะครับก่อนหน้านี้สีแดงมันเคยเต็ม ตรงนี้เลย แต่ว่าเขาแต้มสีเอาไว้ พอผ่านอายุการใช้งานไปสีก็หลุดก็ล่อนออกไป ก็เป็นอย่างสภาพที่เห็นนะครับยังไม่จบกับงานโครเมียมเนี่ยผมให้ดูเลย เห็นไหมครับ เนี่ยครับลูกค้ามาแก้ที่โรงงานเรา ติดไป6 เดือนเป็นสภาพแบบนี้ ผมก็เอาความจริงมาพูดเอามาบอกกับลูกค้าว่า เนี่ยถ้าไปติดแล้วมันจะเป็นยังไงเห็นไหมครับลูกค้าก็ตัดสินใจเอาเองนะครับเรามีหน้าที่แนะนำนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นงานผิวดำแล้วก็ตัวโลโก้จะเป็นแบบหยอดสีนะครับหยอดสีแบบนี้ข้อดีก็คือวันแรกๆก็จะสวย พอผ่านไปสัก 3-4 วันอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็จะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็สีดำไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องการรอยนะครับสุดท้ายคุณก็จะเห็นรอยอยู่ดีเพราะว่า เห็นไหมครับเนี่ย โอเครอยมันไม่โดนรถครับแต่ว่ามันโดนชิ้นงานก็จะเห็นรอยแบบนี้สุดท้ายรถมันก็ไม่สวยอยู่ดีครับลูกค้า นี่ก็เป็นฝาถังน้ำมัน ผิวดำเห็นไหมครับก็จะมีคราบริ้วรอยเนี่ยเปื้อนตรงนี้ตรงนี้เป็นรอยไปหมดเห็นไหมครับ ต่อไปเนี่ยครับอันนี้คืองานของโรงงานเราที่เราอยากจะแนะนำนะครับเห็นไหมครับลูกค้าดู ลายเคฟล่าที่เรียงตัวมิติ 8D ความเงา ระบบเป็นระบบแลคเกอร์ 2K ทั้งระบบนะครับ ตัวโลโก้แดงตัวนี้นะครับถูกเคลือบทับด้วยชั้นแลคเกอร์ 2K อีก3 รอบนั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าโลโก้แดงตัวนี้ไม่มีทางถูกกับแสงแดดโดยตรงนะครับเมื่อไม่ถูกกับแสงแดดโดยตรงความสดความเงาความสวยจะอยู่คงยาวนานไปพร้อมกับรถลูกค้าเลย นี่คือการแนะนำนะครับชิ้นงานในแบบของเคฟล่า 9928 นะครับอ่ะ ก็เทียบให้ดู นะครับ ใครจะด่าก็ด่านะครับอ่ะตามนี้ครับผมลูกค้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Call on me. I'm here whenever. So great anyone will is better.